ครับตอนนี้เราก็มาเจอ วัวภูเขาแล้วครับ กำลัง ปีนขึ้นมายังเนินเขาเล็กๆนะครับ เพื่อมาหากิน ต้นกฐินนะครับใบยอดกฐินนั่นเองครับ วัวภูเขา แห่ง วัดป่าเขาภูหลวงครับ เรามาดูกัน สุดยอดครับวัวตัวนี้ ไปแล้วครับปีนมาแล้วครับ เขาเก่งมากตัวเดียวครับมาหากินอยู่แค่ลำพังตัวเดียว คือการเอาชีวิตรอดใน ฤดูร้อนของวัว นะครับเขาก็ปีนป่ายตามเนินเขาเล็กๆนะครับ เพื่อหากินยอดไม้ นี่คือการดำรงชีวิตของวัว แห่งวัดป่าเขาภูหลวงนั่นเองครับ ไปแล้วครับเขารู้จักทางไปนะ เดินลัดเลาะไปตาม เชิงเขาเล็กๆครับ <laughs> ก็มีพลาดพลั้งนิดหนึ่งครับ นะฮะ เราก็จะตามดูครับ ว่าเขาจะหากินไปถึงตรงไหน เป็นภาพที่น่ารักอีกภาพหนึ่งครับ ที่ เรา ได้เห็นกันนะครับ เป็นการหากินของวัว ที่ เลี้ยงไว้ตาม ภูเขานะครับหรือว่าตามเขาเล็กๆที่ เขาภูหลวงนั่นเองครับ คลิปนี้ก็ ถ่ายทำให้ได้ดูวิถีชีวิตของ วัวเขาหากิน ยามแล้งนะครับ ตอนนี้ก็เจอภัยแล้งนะครับฝนไม่ตก นะครับ ทำให้การหากินของวัวนั้นลำบากขึ้นครับเพราะว่าไม่มีหญ้า ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ก็ ลัดเลาะเล็มยอดไม้เล็กๆไปเพื่อบรรเทาชีวิตนะครับเขาก็ เป็นการหากินของวัว นะครับ ไปตามธรรมชาตินั่นเองครับ ขณะที่ถ่ายทำอยู่ขณะนี้ครับก็ เวลาอยู่ที่ 16:16 น.นะครับ ก็ใกล้ค่ำครับเต็มทีนะครับ เรานำท่านผู้ชมมาดูชีวิตของวัวที่เลี้ยงอยู่ ที่วัดป่าเขาภูหลวงหรือว่าเลี้ยงตามธรรมชาติครับเขาหากินตามธรรมชาติจริงๆปล่อยหากินตามธรรมชาติครับ ก็มีฝูงอยู่ประมาณ 30 กว่าตัวนะครับสำหรับเขานี่ก็ ปลีก วิเวกออกมาหากินตัวเดียวครับ ตามลำพังครับแยกจากฝูงออกมานะครับ ปลีกตัวออกจากฝูงนั่นเองครับเพื่อหากินตามลำพังนะครับ ก็ เป็นภาพที่น่ารักอีก มุมหนึ่งของวัวนะครับที่เรานำภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เป็นการหากินต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในฤดูร้อนนั่นเองครับ เขารู้จักปรับนะครับ ปรับตัวเองเข้ากับ ธรรมชาติเข้ากับ ยามแล้งนั่นเองครับ หากินยอดไม้นะครับ จากหญ้ากลายมาเป็นยอดไม้อ่อนๆนะครับ ที่ขึ้นอยู่ตามริม เนินเขาเล็กๆครับ เป็นวัวประเภทเมียนะครับกำลังตั้งท้องอ่อนๆอยู่ครับประมาณ 4-5 เดือนเองครับ นี่คือชีวิตป่านะครับของ ธรรมชาติของวัวนะครับ ปล่อยเลี้ยงธรรมชาติเลยครับ คล้ายๆเป็นสัตว์ป่านั่นเองครับ สัญชาตญาณป่าเขาก็ยังมีอยู่นะครับนิดหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นวัว ที่ เรานำมาเลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับ แต่ก็เป็น สัตว์ซึ่งมี สัญชาตญาณป่าอยู่นั่นเองครับ คลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับ ก็กด ไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปนั่นเองครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบ กับเราในคลิปตอนต่อไปครับ จะได้นำ คลิปที่ดีๆครับธรรมชาติ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับถ้าหาก ชอบก็ขอให้ กดไลค์กดแชร์นะครับของเรา นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับก็ มาต่อกันด้วยคลิป ลูกวัวแฝดนะครับแฝด ตัวผู้กับตัวเมียครับ เรียกน้องแฝดน้องแฝดครับ นะครับน่ารักทีเดียวครับวัวแฝดครับ นี่ครับ มา นี่ครับมีตัวเมียครับ มีตัวผู้ครับ แฝดหนุ่มสาวนะครับ นี่แม่เขาตัวขาวครับ แม่เขาครับ ให้ลูกแฝด น่ารักครับ